ครับ ถังครับ มีใครบางคนอยากเข้าไหมโอ้ ท่าทางจะอยากเข้ามาก นั่งเลยโอ้โหสไลด์ตัวเนาะโอ้โหสไลด์รอโอ้ยังไม่ได้จับเลยยังไม่ได้จับเลยถังครับ ถังครับยังไม่ได้จับเลยสไลด์แล้วเหรอ โอ้ ไหนถังขอจับปากหน่อยสิ ถังขอจับปากหน่อย ถังเร็วขอจับปากหน่อย ขอจับปากหน่อย ถังครับถังครับวันนี้ดำจังยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมเนี่ย ดูเท้า <laughs> เท้ายันตู้ ถังครับขอจับปากหน่อย จับปากหน่อยเร็วเจ้าหมา ขอจับปากหน่อย ขอจับปากหน่อย จับปากหน่อยจับปากหน่อย จับปากหน่อยเร็วถัง ถังงักงักงักจับปากหน่อย จับปากหน่อยนะ ขอจับปากหน่อย จับปากหน่อย มาครับขอจับปากหน่อยครับงับงับงับ ถังครับนอนดีๆอย่าดิ้นมาก ถังนอนดีๆอย่าดิ้นมากเอาเท้าหลังถีบถีบซ้ายถีบขวามานี่มานี่กระเถิบมาใกล้ๆไหนไหน สองมือประกบพนมหน่อยสิสวัสดีหน่อยสิสวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ ถังครับจับเขาจับปากหน่อย เขาจับปากหน่อย นะครับ ดิ้นจับปากหน่อย เร็วขอหน่อยขอหน่อยขอปากหน่อย มาใกล้ๆจะไปไหนหนีไปไหน ขอปากหน่อยเลย ขอจับปากหน่อย หันหลังหนี ขอจับปากหน่อย ฮะขอจับปากหน่อย ฮะฮะขอจับปากหน่อย ไหนไหนดูฟัน ฮะอ้าปากหน่อยเลย อ้าปากหน่อย หางนอนดิ้น มันสนุกใช่ไหมเนี่ยฮะสนุกใช่ไหมสไลด์ไหนเขาจับปากหน่อยเลยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ฮะฮะ ให้จับปากหน่อย จับปากหน่อยครับ ปากย่นเหมือนตอนเป็นหมาเด็กเลยเร็วมานี่หางมานี่หน่อย แล้วทางเนี่ย ฮะขอจับปากหน่อย
มาเล่นข้างในเหมือนกันเนี่ย
โอ้ฮะทางครับจับปากหน่อย จะสะบัดไปไหนอ้วนเร็วเร็ว ขอจับปากหน่อยจับปาก สะบัดเลยดูขาดิ สี่ขา มีข้าวติดอยู่บนหัวเม็ดนึง เก็บไว้กินพรุ่งนี้เหรอแล้วหนัง งอนเลย